สวัสดีครับ ตุ้มแพรวพาเพลินครับ สวัสดีตอนบ่ายๆเนาะครับมื้อนี้ผมจะพาพี่พาน้องมาหากินข้าวป่าเนาะครับ สูบป่ากินข้าวป่า <laughs> อยู่หน้าอ่าวเนาะครับพี่น้อง อ่าวสูบน้ำใส่หน้าเนาะสานี่ก็บ่ได้สูบประมาณสองปีแล้วครับ ปกติ ยามเพิ่นสูบเพิ่นก็ว่าป่าหลายอยู่เนาะ เดี๋ยวจึงไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง อากาศร้อนๆจังซี่ พาพี่พาน้องมาหาเล่นน้ำเนาะครับ <laughs> เนาะครับ เอานั่งอยู่ทางบุญเนาะ กับน้องตาครับ น้องแพ้วก็มาเนาะครับมื้อนี้น้องแพ้วอยู่พุ่นเนาะ หว่านแหกันเนาะครับพี่น้องหาปลากินก่อนเนาะ น้องแพ้วครับ <laughs> มาแต่ใช้ผู้ใหม่ๆพามาเล่น พามาเล่นน้ำเลย <laughs> ปลาบ่อนดีอยู่ครับ เมืองส่ง อีกโดนอยู่แหล้วครับพี่น้องกลัวจะบกเนาะแต่ว่าเราหาปลากินก่อนครับ
ปลาเป็นตาหลายอยู่เนาะจ้าบ่อนบุบบับบุบบับเลย พี่ตุ่มจะโชว์ ฝีมือละ <laughs> พี่ตุ่มกับแอตตานะจ้าอยู่ทางนั้น มาฮอดเพิ่นก็พามาเล่นหนองปลาเลย สิพาไปกินข้าวป่าว่าซั่น <laughs> พอดีเลยจ้ามาเมื่อยๆมากินปิ้งปลาอยู่ไร่อยู่นา ปลาหยัง ปลาคอ เฮ้ย โดดดงเด้งดงเด้งปลาขาวน้อย มีแต่ปลาน้อย โอ้ <laughs> โดดออกแล้ว จะพากันงุ้มเอาจ้า จะบ่สาวเอาว่าซั่น พากันงุ้ม เมื่อกี้งุ้มบ่ทัน โดดออกก่อน บ่รู้ว่าปลาขาวหรือปลาตะเพียนหรือปลาอิหยังเนาะจ้า โอ้ <laughs> โดดดีแท้วะปลากระสูบว่าซั่นพี่ตุ้มว่า
ว่านบัดนี้ ว่าได้กินแค่ที่ว่างไหนล่ะ เห็นบ่
อือ อิหยัง อิหยัง ไปยังไปยัง ฮะ
ขาว
ใส่
เอาตะเพียนตะเพียน
โอ้ วานปลาข้าวไงเว้ย ปลาตะเพียนหน่อยจ้า
นี่ว่าบอกว่า
เดี๋ยวไปเอาทางมาใส่ก่อน <laughs> เอาทางมาใส่แล้วจ้าใส่มาโชว์สุ
ได้ปิ้งแล้วล่ะเฮา
ขี่มือโอ้ตัวน้อยแท้บ่ตัวใหญ่
<laughs> เอาตะเพียนไปก่อน
ปลาตะเพียนจ้า อ่ะ ถือว่าหมานอยู่ได้ปิ้งอยู่
พูดพูดพูด
ไม่ดังเหรอ กองกายอะ บ้านน่ะ กองกายอยู่นี่เลย
ดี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 
ออกแง่อะไรเนี่ย ปลาขาว
งมเอาเลย
ออกอะไร
ไอ้ตาเฮ็ดอย่างนั้นอยู่แต่หม่องเก่า
เนี่ย
โอ้
หายไงอ่ะ โอ้ย เอา
ป่าใหญ่อะสัน
หายไง
โพดโพเนาะ ปลาคาบของใหญ่บ่
พูดบ่
อืม เออ ไปแล้ว ปุ๊บปัดปุ๊บปัดอยู่ในแหนี่แหละ เอาเอา
พูดบ่
ละ
คือบ่พูดบ่
อะไรวะ นี่แหละ นี่แหละ
มีบ่มีบ่
เดี๋ยวหามึงก่อน
<laughs>
มึงบ่ทันได้ทัวร์อยู่
เอาใหญ่ๆเอาใหญ่ๆ
เนี่ยเห็นไหม มึงบ่ทัวร์เลย
สระบ่ใหญ่ปานใดเนาะจ้า เป็นทางผ่านป่าทางน้ำไหล เป็นตาปลาลายอยู่จ้า ปลากระสูบปลาตะเพียน <laughs> โอ้บรรยากาศ บรรยากาศดีแล้วจ้าคุณนะ ลม อยู่ไฮ่อยู่นา เสียนตุ่ม เสียนตุ่มร้องอีกจากบาทหนึงว่าสั่นจ้า อือฮึบเออว่านแหแตกอยู่เว้ย งมมาสั่น <laughs> งมหอยงมปลางมปู งมงมงม ทางนี้ปูเพิ่นเก็บหอยจ้า หอยขมหอยจูบหลายคัก
น้องแพรกำลังดังไฟครับเฮาจะย่างปลาที่เฮาได้มาเนาะ
นี่เลย ยังตายยังสั่น
<laughs> หิว
เขาครับ ปลาบ่ได้
กินจังซี่แหละติ
อืมหิวเข่าเด้เข่าก็ว่ามีนะ
หิวข้าว โอ้เป็นแต่แซ่บแท้
เนี่ย ปลาบ่ได้มันต้องยังซี่
<laughs>
มา คักเลย
อืม
อืม
แซ่บบ่
อืมแค่
สุดยอด
ยอด
อบหลายๆจังนัว
เขาถือล้มเขาแห้งแล้ว
<laughs> มักหอยติตา
อืมคัก คักหอยเลย
เรื่องหอยไว้ใจต้า
อืม
แม่นบ่
คักหอย
หมกหอยสลีเฮาก็บ่หลายปานใดเนาะครับพี่น้อง เอาหอยขมไปหยังเฮา
หอยชมไม่คือบ่นี่ได้หน่อยนึง
อืม สามตัว <laughs> หวานแหได้สามตัว <laughs> กินซ้ำนี่แหละเฮา รอน้ำบกเนาะครับเฮาจังกินใหม่ บ่ได้เลย <laughs> คุณลุง ปลาคอบ่ถึกแหเลย ยังบ่บุนี่เอา <laughs> บ่แม่นเขาเจ้ามายืมไปกินเบิดแล้ววะ <laughs>
ปลาเฮาใหม่แล้วจ้าขนาดแพ้วนางเฝ้า
หอยกับใหม่คือกัน
<laughs> หอยก็ใหม่จ้าบ่เป็นหยัง สองคนนี้มักหอย
เอ๊ะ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 
ใหม่บ่ใหม่ก็ได้เบิด
อ่า จักใหม่บ่ใหม่ล่ะจะซีดเอาตาออกนำได้แล้วล่ะ
กินหอยแข่งกันแล้ว อ๋อ
สุดยอด
ใส่น้ำจิ้ม
มา
น้ำจิ้มสูตรผู้ใด
สูตรเฮ็ดเองนี่แหล้ว
น้ำจิ้มสูตรเซียนตุ่มจ้า
<laughs> น้ำลายแตก
แซ่บบ่
อืม
คักเป็นหยังละติ
อืม
อืมมันน่ะพากินหอย ปูกับน้ำลายแตกน้ำแล้ว
<laughs>
ยอด
สุดยอด
ปลาที่มันเฮา
เอาดับอีกแล้ว ใส่ซิมปลาเบิ่งดู
เดี๋ยว
บ่แม่นน้ำมันเบิดนั่นเหรอสัว
เปิดน้ำจิ้มตาเสียบแห้งจ้ะ
เครื่องเข้าน้ำมันเบิดแล้วบ่
น้ำจิ้มสูตรพี่ตุ้ม
ปลาไทยไหม จัดการก่อนเลยครับพี่น้อง
เปิด ไข่ปลา เอา
เอาตาคนละเครื่องตา
มันต้องคนละครึ่งอยู่แล้ว
น้ำมันท่านในบกพี่น้องหิว
ห้องทองทาจ้า
มาครับมา กินไข่ปลาน้ำกัน
ฮอน
กินหอยกินหอยไปแล้วตามด้วยไข่ หืม
เลือด
เปิด
ไว้ อันนี้อันนี้ไว้ให้น้องแพ้ว
เอากินกินกินถ้ากินตัวน้อยก็ได้
มา บ่ไข่ไหมดูหน่อยบ่มีไข่เนี่ย
ใช่เต็มท้อง ครับมา
เข้ากันดีไหมยังอ่ะกับน้ำจิ้มเนาะ
ไปไปที่นี่ไปแต่งเครื่อง <laughs>
น้ำบ่บกบ่ได้กินปลาคอที่เฮา
โอ้ย
ซ้ำนี่แหละไปกินก่อน
มาเป็นปลาคอใหญ่
ตัวนี้หน่อยไปกินก่อน
เอาตัวน้อยก็ปิ้งได้ด้วยกันว้ามันปลาคอใหญ่
กินตัวน้อยก่อน
เอา
ไป ย่างไว้ทานเด้
ย่างไว้ถ่า ทางนั้นกำลังกำลังขุดกำลังคุยอยู่
ไอ้ต้น อะไรมา
มีบ่ปลา อุ้ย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  เออเออเออ เด็กปิ้งแล้ววันนี้
เต้ดีป่ะ
โอ้มาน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 
ยำไปยำมาอยู่นี่
อยู่ในเหอะอยู่ในเหอะ
โอ้มันลมเลยเนาะ
ย่างขาเด้อ้
โอ
กินอย่างเดียวเลยเข้ามือนี่
ใส่สวยเลย กินอย่างเดียวจ้า คุณอ่ะ
นี่ละ
ปลารอบสองของเฮาครับ สุกแล้วครับพี่น้องน้ำกะใกล้จะบกแล้วเนาะ โอ้ปากกาเดี๋ยวแค่ยกปากกาขึ้นเนาะเบิ่งดูล่ะ
ปากกาใหญ่
พี่น้องมึง ไข่ครับ สุดยอดสุดยอดนี่
ใส่ โอ้
น่าจะสุกแล้วปากกา
ยังปลาคอ
เอาปากคอไว้ก่อนเฮาเมียนปากกาก่อน
ผู้ย่างกระซุกแล้วคือกัน หน้าแดงหมดแล้ว ห่อนห่อนไฟผู้ย่างกระซุกแล้ว
ทั้งวันไฟทั้งวันแดด มึงครับโอ้ไข่เอาจัดการน้องแพ้ว
อืม
<laughs> ปากกากำลังเป็นตะกินเลย ใส่นี่เนาะครับพี่น้องครับ
คุณนะ
เหลืองอุยหุย
ขออนุญาตกินไข่
เอาเลย <laughs> ให้น้องแพ้วกินนั่นแหละ
ห่อนเนี่ยจักหน่อย ขอกินจ้าเพราะว่า ผู้ย่างกับสุกคือปากกานี่แหละโอ้ฮ้อน
<laughs> ฮ้อนปะ
ฮ้อนอยู่แล้วเนาะหัวจะออกจากไฟ
เป่าเป่า <laughs>
โอ้
มันฮ้อนเลย
นะ
เออจำน้ำจิ้ม ซีฟู้ด <laughs> ซีฟู้ดของเขา
ซีฟู้ด ฟู้ดซี อืม
เป็นไง
อืม
สุดยอด
สุดยอดจ้า
<laughs> มันฮ้อนเนาะ
แซ่บ
โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องกินข้าวปลา
เนื้อขาวๆ
เอาบรรยากาศเนาะครับ พาพี่พาน้องมาเอาบรรยากาศมื้อนี้
อืม
ปลาเด้อเบิดมือเว้นตอนนี้
<laughs>
<laughs>
มาเอามา
โอมาจ้า
มามา
เอาเอาเอาพูดอ่ะ เต็มที่เลยพุ่นสาพุ่น
อืม เราตากำลังเก็บป่าอยู่บนครับ น้ำใกล้จะบกแล้วนะครับน่าจะบ่ทันได้ค่ำหรอกครับพี่น้องเราก็จะได้เก็บป่าแล้วครับ เอาตาลุยแล้ว บ่ทันใจ <laughs> มีบ่ละปลา
โอ้ยมีแต่ละ
ปลาอย่างปลากระสูบต้นน่ะอู้เป็นแต่มีไข่แท้
ปลายังไง โอ้
เอาไปย่างเฮาย่างอย่างเดียวเลยมื้อนี้ เบิ่งส่งปลาก็บ่หลายดอกเนาะครับพี่น้องแต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กินเนาะครับเฮาหาสูบกินซื่อๆบ่ได้สูบไปขายเนาะ เพราะว่าอยู่ไกล อยู่ไกลหมู่บ้านแล้วครับพี่น้องเขาเจ้ามา ยืมไปกิน <laughs> บ่ว่าแต่บ้านใดเนาะครับพี่น้องผู้มื้อนี้เนาะ มักมายืมไปกินก่อน แต่สิขึ้นยามใดบัด เอาได้หน่อยได้หลายส่ำใดก็จังมาเบิ่งนำกันครับน่าจะบ่ทันได้คำดอกเนาะครับพี่น้อง ม่วนๆนำกันละมื้อนี้กินข้าวปลาเอาบรรยากาศ
แต่ละมา ปากกาไม่แลนพุทธระบบ
จิ้ม ใส่เด้ดิใส่เด้ดิ
ใส่
ใส่เด้ดิใส่เด้ดิ
คำใหญ่
วิ่งมับ
ผู้หา
มับ
เพิ่งมาเพิ่งมาก็ได้กินใส่แล้ว
มับ
ผู้หาบ่ได้กินผู้กินบ่ได้หา
ผู้หาบ่ได้กินใส่เนาะ
ว่าจะได้กิน
ๆตายกูตาย
กินใส่ปลา
เอากินกินกิน สุดยอดเท่านั้นแหละครับพี่น้องปลาข้อนี่
แซ่บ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 
ใส่ปลาข้อนี่เนาะ
สุดยอดดูใส่ละ
สุดยอดจุใส่เนาะเอา
เอากินด้วยว่ะ จักเกอร์ โจ้ยตาย ฮะ โจ้ยตาย แก่แก่เลย โอ้ชอบเกลืออะไรครับเพราะไหนพ่อมีอะไรไหม จะชอบเกลือ
ปลาดุกเนาะครับพี่น้อง ปลาคอครับ น้ำใกล้แห้งแล้วเนาะครับพี่น้องเริ่มเก็บไปเลยเนาะทำเวลาครับเพราะว่ามืดลงมืดลงเข้ามาแล้ว ไฟเฮาก็บ่ได้เอามานำ
อืมอยู่นี่รีวายตุ่มว่ะ อยู่โคกเนี่ยปกคอนี่ก็ได้นะ
ได้บ่
ยังไง
ใส่โชว์ด้วยตาปลาคอ <laughs>
เอา ไปดู
เสียนตุ่มพ่อบ่เสียนตุ่ม
โอ้ยโทษนะพ่อ ส่วนตี
เย่บ่เย่บ่โอ้ เย่อยู่จ้า
สองแล้วนะครับสองแล้ว
ปลาคอ
อยู่น้ำนี่แหละนั่นอีกตัวหนึ่ง นี่นี่ ครับ ตัวนี้แหละ
เฮ็ดหยังละเซียน <laughs> ก็นางจุโลอยู่แต่หม่องเก่าแท้ เอาให้ทันในตาเด้อ น้ำบกบกน้ำซึม ฮะ
ว่าขาลังไอ้ตุ้ม
ได้ปะ
ปลาข้อน่ะ
โอ้นั่นเด้นั่นเด้
บ่ข้างหลังนี่นะก็สูบน้ำแห้งได้เลย
โอ้ ใหญ่เลยจ้า
อืม
ได้กินอยู่
มันต้องใหญ่กว่านี้มันต้องใหญ่กว่านี้สิ
มานมานมาน ว่าแม่นสิยอมแพ้แอตตาแล้ว
สรุป หาปลาบ่แล้วนะครับพี่น้อง <laughs> น้ำบ่ทันได้บกปานใดน้ำมันหมดก่อน น่าจะค่ำพู้นแหล้วครับแต่ว่าเฮาก็จะเอาให้มันแล้วแล้วเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าพาพี่พาน้องมาเอาบรรยากาศครับมากินข้าวปลา แซ่บๆนำกันม่วนๆไปเนาะครับ ตุ้มก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามและให้กำลังใจ ตุ้มกับน้องแพรวมาอยู่สม่ำเสมอนะครับมื้อนี้ตุ้มกับน้องแพรวก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> แก้มแดงแล้วตากแดดหลาย
ฮ้อนแดดนั่งปิ่งปลาแล้ว
<laughs>
สุกเป็นน้ำปลาเลย พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ค่ำแล้ว